เรื่องของความฝัน ในทางวิทยาศาสตร์ ความฝันเกิดขึ้นจากกลไกในสมองและจิตใต้สำนึก เพื่อปลดปล่อยความกัดกลุ่มและความเจ็บปวด เมื่อฝันแล้วก็จะทำให้จิตใจผ่อนคลายลงบ้าง หรือช่วยให้ได้พบกับทางออกที่เราค้างคาใจมาบ้างเป็นต้น ชาวกรีกและโรมันโบราณเชื่อกันว่า ฝันคือสารจากพระเจ้า ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าผู้ที่เข้าใจฝันคือบุคคลพิเศษ ในประเทศจีนเชื่อกันว่า ฝันคือการผละวิญญาณจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งในโลกแห่งความฝัน ที่ซึ่งร่างนั้นเพิ่งตื่น ชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันบางชนเผ่า และชาวเม็กซิกันที่เจริญแล้ว เชื่อว่า ฝันคืออีกโลกหนึ่งที่เราไปเยือนในยามหลับ และในยุโรปผู้คนเชื่อกันว่า ฝันคือสิ่งชั่วร้าย และอาจชักนำให้คนหันไปทำสิ่งเลวร้ายได้ สำหรับความฝันตามหลักพุทธศาสนาแล้วมี4รูปแบบก็คือ จิตนิวรณ์ เทพสังหรณ์ บุพนิมิต และธาตุพิการ ความฝันทั้ง4รูปแบบนี้มีความแตกต่างกัน ความฝันประเภทจิตนิวรณ์และธาตุพิการเชื่อถือไม่ได้ และความฝันประเภทเทพสังหรณ์พอจะเชื่อถือได้แต่ไม่ 100% ส่วนความฝันประเภทบุพนิมิตนั้นมีความแม่นยำสูงมาก 10 อันดับความฝันให้โชคลาภ ความฝันที่ถือว่าเป็นฝันแห่งโชคลาภ ฝันเห็นที่ไรก็จะมีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเงินทอง จากการสอบถามผู้เคยฝันมาแล้ว แล้วถูกหวยมา 10 อันดับของความฝันนำโชค มีดังนี้ 1. ฝันว่าผ่าท้องตนเองและควักไส้ออกมา หรือฝันว่าได้กินเลือดกินเนื้อสดๆ หมายความว่าจะได้ลาภก้อนโต 2. ฝันว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือด จะได้ลาภแน่นอน 3. ฝันว่าได้หยิบจับอุจจาระหรือเหยียบอุจจาระ เป็นฝันที่นักเสี่ยงโชคทั้งหลายให้การรับรองว่าเป็นฝันแห่งโชคลาภ งวดไหนงวดนั้นแน่นอน 4. ฝันว่าจับปลากุ้งกบได้ หรือฝันเห็นสัตว์ต่อไปนี้ก็คือ หนอน ตัวเหี้ย พญานาค หิ่งห้อย ตั๊กแตน ท่านว่าจะได้ลาภแน่นอน มากน้อยตามจำนวนหรือขนาดของสัตว์ที่จับได้ 5. ฝันเห็นซากศพที่เน่าเปื่อย มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้ม หรือฝันเห็นคนตาย โบราณว่าเป็นฝันที่ดี ผู้ฝันจะมีโชคลาภ 6. ฝันว่าได้คลอดลูก หรือได้อุ้มเด็กทารกที่น่ารักน่าชัง จะมีโชคลาภถูกหวยเช่นกัน 7. ฝันว่ามีผู้นำแก้วแหวนเงินทองเครื่องประดับมาให้ มักจะได้ลาภถูกหวย แต่ไม่แน่นัก เพราะอาจจะหมายถึงลาภอย่างอื่น เช่น จะได้พบเนื้อคู่ จะได้บุตรที่มีบุญ เป็นต้น 8. ฝันเห็นของลับของชายหรือหญิง หรือฝันว่าได้ร่วมหลับนอนกับคนแปลกหน้าก็จะได้ลาภ 9. ฝันว่าตนเองถูกฆ่าตายแล้วกลับฟื้น ผู้นั้นจะมีลาภตลอดทั้งปี 10. ฝันว่าได้กินผักผลไม้ หรือจับต้องน้ำเต้าฟักแฟงแตงต่างๆ ให้ซื้อหวยตามที่เพศตรงข้ามบอกจะมีโชค ต่อมาคือ10ฝันร้ายที่ไม่ควรซื้อหวย ท่านได้รู้10ฝันแห่งโชคลาภแล้ว ต่อไปนี้ก็คือ10ฝันที่เมื่อฝันแล้วไม่ควรซื้อหวยหรือไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆ เพราะถือว่าเป็นฝันแห่งความโชคร้าย 1. ฝันว่าถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่ หรือฝันว่าเก็บเงินเก็บทองของมีค่า เช่น เพชรนิลจินดาได้ เป็นนิมิตหมายถึงการเสียทรัพย์ งดซื้อหวย โบราณให้แก้ด้วยการไปโปรยข้าวลงกลางดิน เรียกไก่หรือหมูหมามากินสิก่อน แล้วจึงแก้หรือเล่าความฝันให้ผู้อื่นฟัง 2. ฝันเห็นไฟไหม้ หรือสิ่งของที่เกี่ยวกับไฟ เช่น ควันไฟ ไม้ขีดไฟ เตาไฟเป็นต้น เป็นนิมิตบอกว่าจะเกิดเรื่องเดือดร้อน ฝันเห็นกองเพลิงใหญ่เท่าไหร่ ความเดือดร้อนก็ใหญ่เท่านั้น 3. ฝันว่าตนเองประสบอุบัติเหตุ จะเสียทรัพย์และเกิดเรื่องร้ายกับญาติ กับคนในครอบครัว หรือคนใกล้ตัว ให้งดเสี่ยงโชค 4. ฝันว่าผมร่วง หรืออวัยวะเช่นกราม ฟัน แขน ขาหักเป็นต้น เป็นนิมิตหมายว่าจะมีเคราะห์ ไม่มีโชค ให้นำความฝันไปเล่าให้หญิงมีครรภ์ฟังจึงจะดี 5. ฝันว่าถูกสุนัขกัดหรือถูกสัตว์ทำร้าย ดวงไม่ดีจะเดือดร้อนเพราะศัตรู ให้นำความฝันไปเล่าให้กับพระฟังจึงจะแก้ได้ 6. ฝันว่าปากเป็นแผล ปากเน่า จะเสียของรัก ไม่ดี ให้ทำบุญตักบาตร 7. ฝันว่าตบมือดีใจสนุกสนานได้ดูละคร เป็นนิมิตว่าจะพบความผิดหวังเสียใจ เสียทรัพย์ ให้งดซื้อหวย ให้ไปเล่าความฝันที่ใต้ถุนเรือน บอกกล่าวกับผีบ้านผีเรือนจึงจะแก้ได้ 8 ฝันเห็นสัตว์ต่อไปนี้คือ ไก่ชน หรือได้ชนไก่ หมู หรือได้ขี่หมู แมว แมลงวัน ผีเสื้อ อีกาดำ จระเข้ เป็นนิมิตว่าจะเสียทรัพย์ งดซื้อหวย 9. ฝันว่าได้จับเงิน หรือมีคนเอาเงินมาให้ จะเสียทรัพย์ 10. ฝันว่าตกจากที่สูง หรือตกจากหลังสัตว์ เป็นนิมิตหมายว่าจะพลาดหวังจากสิ่งที่หวังเอาไว้ ไม่มีโชคลาภ